อาจารย์เบียร์แจงดราม่า พาดพิงบุคคลสำคัญ ปัดดูถูกปรามาสพ่อแม่ครูบาอาจารย์ อาจารย์เบียร์ยืนยันไม่มีตำรวจไซเบอร์ประสานมาพูดคุย พร้อมแจงปมดราม่า พาดพิงบุคคลสำคัญ ยันคำเดิมไม่ได้ดูถูกปรามาส ดูถูกเหยียดหยามแม่ครูบาอาจารย์ เมื่อวันที่ 6 มกราคม 2568 ที่ผ่านมา เวลา 16 นาฬิกามีรายงานว่า จากกรณีงานเข้าอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรม ปมไลฟ์สดพูดพาดพิงบุคคลสำคัญนั้น ล่าสุด อาจารย์เบียร์ได้ให้สัมภาษณ์ว่า ตอนนี้ยืนยันว่ายังไม่มีการประสานจากตำรวจไซเบอร์ ซึ่งอาจารย์ยืนยันว่าพูดในไลฟ์ตลอดเวลา ว่าอาจารย์มีแบ็คดีคือแบ็คนั้นคือพระพุทธเจ้า อาจารย์มองว่ามันเป็นความเพ้อเจ้อของสังคม ที่จะเอาอาจารย์ลงให้ได้ พยายามจะใส่ร้ายป้ายสีได้ทุกอย่างทุกคำ ซึ่งอาจารย์สอนธรรมะของพระพุทธเจ้า แต่ก็มีคนพยายามจะทำลายอาจารย์ อาจารย์ก็ไม่รู้ว่าอาจารย์ไปทำผิดอะไร ซึ่งมันเกินไปหรือเปล่า ส่วนกรณีที่มีการเปรียบเทียบสังขารเกจิกับซากสัตว์ ซึ่งอาจารย์เคยตอบไปหลายครั้งว่า อาจารย์พูดในมุมของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีคนถามว่าร่างกายของเกจิไม่เน่าเท่ากับศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหม อาจารย์ก็มองว่ามันไม่เกี่ยวกับความศักดิ์สิทธิ์ ยกตัวอย่างเช่น สัตว์เดรัจฉาน มันก็มีไม่เน่าไม่เปื่อย งั้นสัตว์เดรัจฉานก็ต้องศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งคำสอนของพระพุทธเจ้าบอกว่า พระพุทธองค์ทรงปฏิเสธเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ ศักดิ์สิทธิ์คือการดลบันดาลอ้อนวอนขอร้องเทพเทวา ให้เขาเหล่านั้นดลบันดาลตามความพอใจ ถ้าบอกว่าสรีระร่างกายเกจิครูบาอาจารย์ สามารถไปกราบอ้อนวอนขอร้องสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้นแล้วจะสามารถดลบันดาลให้เราประสบผลสำเร็จได้ อาจารย์มองว่ามันเพ้อเจ้อ ไม่ใช่หลักคำสอน ไม่มีในพระพุทธศาสนา และอาจารย์ยังยืนยันคำเดิมว่า อาจารย์ไม่ได้ดูถูกปรามาสดูถูกเหยียดหยามพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ส่วนในกรณีทนายอนันตชัยกับหลวงพี่น้ำฝน อาจารย์มองว่าท่านสามารถพูดได้ตามสิทธิเสรีภาพ ส่วนทนายอนันตชัยอาจารย์ก็ไม่ได้มีปัญหากันออกไปทางชื่นชอบซะด้วยซ้ำ ส่วนหลวงพี่น้ำฝนอาจารย์ก็ไม่ได้มีปัญหา ยืนยันว่าไม่ได้มีปัญหากับทั้งสองท่าน แต่ถ้าทั้งสองท่านจะมีปัญหากับอาจารย์ก็เป็นเรื่องของเขา ไม่เกี่ยวกับอาจารย์ อาจารย์ไม่ขอต่อยตีไม่ขอมีเรื่องด้วย ถ้าอาจารย์พูดผิดเรื่องไหนพูดมาว่าผิดเรื่องอะไร ชี้แจงมา อย่ามากล่าวว่าร้ายพยายามเข้าใจจิตจำนงอาจารย์ ไม่ว่าจะใครก็สามารถขอพบกับอาจารย์ได้ สามารถตำหนิติเตียนได้ อาจารย์พร้อมจะเปลี่ยนและแก้ไขให้ตามหลักคำสอนถ้าไม่ขัดกับพระพุทธศาสนา ซึ่งตอนนี้ก็เหมือนจะมีงานเข้าอาจารย์เบียร์ พลตำรวจโทไตรรงค์สั่งตรวจสอบอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมไลฟ์สด พูดพาดพิงบุคคลสำคัญ พลตำรวจโทไตรรงค์สั่งตรวจสอบอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมไลฟ์สด พูดพาดพิงบุคคลสำคัญ เข้าข่ายผิดกฎหมายหรือไม่ เมื่อวันที่ 6 มกราคม พลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์กล่าวถึงกรณีที่อาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมได้ออกมาไลฟ์สดเข้าข่ายพาดพิงบุคคลสำคัญ จนเกิดกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆว่า ได้สั่งการให้ฝ่ายกฎหมายตรวจสอบคำพูดในไลฟ์สดว่า มีการพูดเข้าข่ายในลักษณะของการหมิ่นเหม่พาดพิงบุคคลสำคัญหรือไม่ หากพบว่าเข้าข่ายก็จะเสนอให้ทางตำรวจพิจารณา อาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมได้แจงปมดราม่าพาดพิงถึงบุคคลสำคัญ เผยตำรวจไซเบอร์ยังไม่ติดต่อมา อาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมแจงปมดราม่าพาดพิงถึงบุคคลสำคัญ เผยตำรวจไซเบอร์ยังไม่ติดต่อมา จากกรณีที่พลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์สั่งการให้ฝ่ายกฎหมายตรวจสอบคำพูดในไลฟ์สดของอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมว่ามีการพาดพิงถึงบุคคลสำคัญหรือไม่ เมื่อเวลาประมาณ 16 นาฬิกาวันที่ 6 มกราคมที่ผ่านมานี้เอง อาจารย์เบียร์กล่าวว่ายังไม่ได้รับการประสานจากตำรวจไซเบอร์ ส่วนแบ็คที่พูดถึงอยู่ตลอดคือพระพุทธเจ้า ตนมองว่าเป็นความเพ้อเจ้อของสังคม ที่จะเอาอาจารย์ลงให้ได้ พยายามจะใส่ร้ายป้ายสีได้ทุกอย่างทุกคำ ซึ่งอาจารย์สอนธรรมะของพระพุทธเจ้า แต่มีคนพยายามจะทำลาย ก็ไม่รู้ว่าอาจารย์ไปทำอะไรผิดมา มันเกินไปหรือเปล่า อาจารย์เบียร์ยังกล่าวถึงกรณีที่มีการเปรียบเทียบสังขารเกจิกับซากสัตว์ว่า เคยตอบไปหลายครั้งแล้วว่าพูดในมุมของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีคนถามว่าร่างกายของเกจิไม่เน่าเท่ากับศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหม อาจารย์ก็มองว่ามันไม่เกี่ยวกับความศักดิ์สิทธิ์ ยกตัวอย่างเช่น ยังมีสัตว์เดรัจฉานที่ไม่เน่าไม่เปื่อยก็มี ซึ่งคำสอนของพระพุทธเจ้าเองบอกว่าพระเจ้าทรงปฏิเสธเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ เพราะคือการดลบันดาลอ้อนวอน ขอร้องเทพเทวาให้เขาเหล่านั้นดลบันดาลให้พอใจ ถ้าบอกว่าสรีระร่างกายเกจิครูบาอาจารย์สามารถไปกราบอ้อนวอนขอร้อง สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้นแล้วจะสามารถดลบันดาลให้เราประสบสำเร็จได้ อาจารย์มองว่ามันเพ้อเจ้อไม่ใช่หลักคำสอนไม่มีในพระพุทธศาสนา และอาจารย์ยังยืนยันคำเดิมว่า อาจารย์ไม่ได้ดูถูกปรามาสดูถูกเหยียดหยามพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และก็มีปรากฏคลิปสับกันยับทนายพจน์ถามเส้นทางการเงินอาจารย์เบียร์ ปมล้มละลาย สับกันยับ ทนายพจน์ตั้งฉายาอาจารย์เบียร์ให้ใหม่คนตื้นธรรม เตือนไม่ได้ด่ากราดไปทั่ว จวกล้มละลายแล้วใช้บัญชีพ่อ มีการแจ้งก่อนรับบริจาคหรือไม่ เมื่อวันที่ 6 มกราคม 2567 2568 นะครับ กระแสความสนใจพุ่งไปที่อาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมอย่างต่อเนื่อง หลังจากมีการเปิดข้อมูลว่าบุคคลล้มละลายซึ่งในโลกโซเชียล มีการถกเถียงแบ่งฝ่ายกันอย่างร้อนแรง ทั้งในฝั่งผู้ที่เห็นด้วยและผู้ที่เห็นต่าง ซึ่งประเด็นดังกล่าวเกิดจากคลิปที่อาจารย์เบียร์ได้มีการตอบคำถามคอมเมนต์ในเพจเรื่องเกี่ยวกับสังขารของพระเกจิอาจารย์ ที่ละสังขารไปแล้ว แต่สรีระไม่เน่าเปื่อยว่ามีความศักดิ์สิทธิ์หรือไม่ และมีการแสดงความเห็นเรื่องไม่มีความศักดิ์สิทธิ์ และได้ยกตัวอย่างเหมือนกับหมาที่ตายไปแล้วในต่างประเทศ ก็มีที่ร่างกายไม่เน่าเปื่อยทำให้เกิดกระแสแตกเป็นสองทาง โดยในวันนี้อาจารย์เบียร์ไม่ได้มีการโพสต์คลิปตอบโต้เกี่ยวกับประเด็นดังกล่าว แต่มีการสอนและยกตัวอย่างซึ่งอยากจะให้ไปชมคลิปทั้งหมด โดยภาพรวมว่าเรื่องดังกล่าว แต่ไม่ได้ตัดสินใจในเรื่องการที่มีคนนำเอกสารคดีดำคดีแดงที่ปรากฏชื่อตัวเองถูกบังคับคดีพิทักษ์ทรัพย์ และศาลมีคำสั่งให้เป็นบุคคลล้มละลาย ซึ่งได้เตรียมไว้ว่าจะแจ้งความกับประชาชนและแฟนคลับอยู่แล้ว แต่มีคนจ้องนำมาเสนอเพื่อดิสเครดิตเสียก่อน โดยได้มีการพาดพิงไปถึงพระรูปหนึ่งว่าไม่มีความเป็นพระ เพราะเอาเรื่องเสียหายของคนอื่นไปเผยแพร่ โดยมีการเปิดเผยเลขที่คดีดำคดีแดง โดยไม่มีความเป็นพระและมีคลิปหลายชุดที่ปรากฏตอบโต้ประเด็นดังกล่าว ซึ่งยังมีบางส่วนได้ชี้แจงว่ามีคนที่อิจฉาจ้องจะดิสเครดิตตนเอง ซึ่งได้เตรียมใจกับทีมงานมาก่อนแล้ว และก็เกิดขึ้นจริงๆ แต่เป็นบทพิสูจน์ที่จะทำให้ตนเองผ่านเรื่องนี้ไปให้ได้ ยืนยันถึงความถูกต้องและชัดเจน การเปิดรับบริจาคซึ่งสวนทางกับการเป็นบุคคลล้มละลายของตัวเองว่าได้มีการดำเนินการที่ชัดเจน และไม่หวั่นแม้จะถูกตรวจสอบ ต่อมาทนายพจน์นายกสมาคมไวยาวัจกรแห่งประเทศไทยได้ทำคลิปตอบโต้อาจารย์เบียร์บอกว่าเรื่องดังกล่าวเป็นกรณีที่มีคนเข้าไปตักเตือนนายเบียร์ว่าได้กระทำเหตุที่ไม่ควร แต่อาจารย์เบียร์กลับทำคอนเทนต์ด่ากราดคนอื่นไปทั่ว ไม่ว่าจะเป็นฆราวาสหรือพระสงฆ์ไม่สมกับเป็นคนตื่นธรรม อย่างดีก็ได้แค่เป็นคนตื้นธรรมนั่นเอง ทนายพจน์กล่าวว่า ฉะนั้นนายเบียร์ที่ได้ออกมาด่ากราดคนอื่นไปทั่ว ก็เป็นการด่าเพื่อทำคอนเทนต์ อย่าปฏิเสธว่าไม่ได้ทำคอนเทนต์เพื่อขายเสื้อและขอรับบริจาค และยังบอกว่าพระสงฆ์องค์เจ้าทำเดรัจฉานวิชา ซึ่งทั้งที่ตัวเองไม่รู้เลยว่าเดรัจฉานวิชาคืออะไร ตนจึงอยากจะบอกนายเบียร์ให้ทราบว่าเดรัจฉานวิชาคืออะไร คือวิชาอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่สร้างให้เกิดความหลุดพ้น มันก็คือเดรัจฉานวิชา ไม่ว่าจะเป็นแพทย์เป็นครูหรืออาชีพอื่น มันก็เป็นเดรัจฉานวิชาทั้งนั้น ยิ่งการทำเสื้อออกมาขายออกสื่อถือกระโถนก็เป็นเดรัจฉานวิชาเหมือนกัน พระสงฆ์ทำน้ำมนต์ทำพิธีโยมแต่เขาก็ไม่ได้นำเงินส่วนนั้นไปใช้ส่วนตัว เขานำไปใช้ปฏิสังขรณ์วัด ไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟ และทำให้คนเดินเข้าวัด ทนายพจน์จึงกล่าวว่าการที่คุณเป็นคนล้มละลายก็เพราะว่าคุณไม่ใช้หนี้ศาลถึงได้สั่งให้เป็นบุคคลล้มละลาย แล้วกฎหมายบอกไว้ว่าคนที่เป็นบุคคลล้มละลาย หากคุณประกอบอาชีพมีรายได้ คุณต้องแจ้งต่อเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ตามพรบล้มละลาย เขาไม่เปิดโอกาสให้คุณทำอาชีพหรือรับบริจาค โดยใช้บัญชีคนอื่น เงินที่ได้มาจากการขายเสื้อหรือรับบริจาค ก็ต้องนำมาอยู่ในบัญชีเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นชื่อบัญชีใครก็แล้วแต่ ซึ่งเป็นรายได้ที่คุณต้องไปคำนวณเพื่อเสียภาษี และเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ จะต้องนำเงินรายได้เหล่านี้ไปชำระให้กับเจ้าหนี้ จึงอยากถามว่าขายเสื้อผ้ารับบริจาค ได้แจ้งเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์หรือไม่ เป็นหนี้เท่าไหร่ และเหนือหนี้เท่าไหร่ ได้ชี้แจงต่อสังคมหรือยัง สิ่งที่หลายคนเคลือบแคลงสงสัยก็คือ เมื่อคุณไม่สามารถเปิดบัญชีในการรับบริจาค หรือขายสินค้าในตัวของคุณเองได้ และเจ้าตัวยอมรับเองว่าเปิดเป็นบัญชีของพ่อแล้ว ได้มีการชี้แจงหรือไม่ครับ ว่าเงินที่เข้าไปในบัญชี มีการเคลื่อนย้ายหรือขยับไปอยู่ที่ไหน และเส้นทางการเงินนั้นเป็นอย่างไรออกมาชี้แจงหน่อยดีไหมครับ แทนที่จะออกมาบอกว่าเอาไปบริจาคตรงนั้นตรงนี้จงเชื่อมั่นในตัวเอง นอกจากนี้ตรงนี้แล้วมีใครเข้าไปตรวจสอบบัญชีของพ่อเขาไหมว่า มีการดำเนินการอย่างไร มันเป็นเงินขายสินค้าอย่างเดียวหรือเป็นเงินที่ได้รับจากการบริจาค เข้ามารวมในบัญชีนี้ด้วย ในการเบิกถอนมีการเบิกถอนกี่ครั้ง ใช้ไปเท่าไหร่ และนำไปดำเนินการตรงตามวัตถุประสงค์ของผู้บริจาคหรือไม่ อันนี้สังคมเคลือบแคลงใจครับ ทนายพจน์ตั้งคำถาม ทนายพจน์ยังให้ความเห็นว่านายเบียร์จีบปากจีบคอบอกว่า การที่คนเขาออกมาตั้งคำถาม เป็นเพราะมีคนอิจฉา จึงอยากถามกลับไปว่านายเบียร์มีคุณูปการอะไร มีการทำงานอาชีพอะไรที่ประสบผลสำเร็จ ที่ทำให้คนเขาต้องไปอิจฉา นี่นะครับ สิ่งเหล่านี้เป็นที่สนใจของคนในสังคมนะครับ ถ้าอาจารย์เบียร์นะครับ บริสุทธิ์ใจนะครับ ก็คงไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่กรณีนี้มันมีประเด็นในเรื่องของเกี่ยวกับการออกมาไลฟ์สดนะครับ ซึ่งหลายๆคนอาจจะเป็นแบ่งเป็นหลายส่วนด้วยกัน อาจจะมีทั้งพอใจ และไม่พอใจนะครับ ผมคิดว่าเรื่องต่างน่าจะชี้แจงกันได้นะครับ แล้วก็ขึ้นอยู่กับหลักวิทยาศาสตร์ข้อเท็จจริงอะไรต่างๆ เจตจำนงที่แท้จริงนะครับ ความหวังดีในสังคมนี้เป็นยังไงนะครับ คงต้องติดตามกันตอนต่อไปนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้สังคมก็น่าจะให้ความสนใจอยู่พอสมควรนะครับสำหรับวันนี้โคบาลเมืองร้อยเกิน มานำเสนอข่าวและเล่าข่าวสู่กันฟังเพียงเท่านี้นะครับ